ใกล้สิ้นปีแล้วจะลดหย่อนภาษีควรเลือก Thai ESG หรือ RMF ดีครับ ตอนนี้อยู่กับโค้ชก้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อะไรคือ Thai ESG อะไรคือกองทุน RMF ต้องเชิญโค้ชก้องเลยนะฮะ
ก็ทั้งสองกองทุนเนี่ยลดหย่อนภาษีได้เหมือนกัน
เป็นกองทุนเอาไว้ลดหย่อนภาษี
ใช่ครับเพียงแต่ว่าอาจจะเหมาะกับคนละเป้าหมาย
อือฮะ
แล้วก็เงื่อนไขการลดหย่อนเนี่ยอาจจะมีการแตกต่างกัน
อืม
จะเริ่มที่
Okay.
Thai ESG ก่อนละกัน
Thai ESG
Thai ESG เนี่ยก็คือกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืน ก็จะเน้นลงทุนในไทย
ครับ อ่าฮะ
นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าตราสารหนี้ที่ให้ความสำคัญกับ อี เอส จี ซึ่ง อี เอส จี ก็คือสิ่งแวดล้อมสังคม แล้วก็ธรรมาภิบาล
Environment Social แล้วก็ Governance อ่า
ครับโดยลงทุนกลุ่มนี้เนี่ยไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต โดยที่เราลงทุนแล้วเนี่ยใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ และไม่เกิน สามแสน บาทครับ
อ่ะสมมติแบมมีรายได้ทั้งปีนะฮะ
ครับผม
สองล้านบาท
ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ก็คือ หกแสน
อืม
อ่า เพียงแต่ว่าเราจะแคปไว้ที่ สามแสน บาท ไม่เกิน สามแสน บาท
อ๋อ มีดอกจันตรงนั้นอยู่
ใช่ใช่
ไม่สามารถเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองล้านก็คือ หกแสนได้เต็มๆ
หกแสน
ไม่ใช่
ใช่ ก็ลงทุนได้ สามแสน แล้วก็ลดหย่อนภาษีได้ สามแสน โดยถือครองเนี่ยแค่
Okay.
ห้า ปีเท่านั้นก็ขายคืนได้แล้ว
สำหรับ Thai ESG นะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ต้องซื้อต่อเนื่องทุกปีด้วย
อ่าฮะ RMF ล่ะฮะ
RMF เนี่ยก็คือกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการวางแผนเกษียณ
ครับ
เพราะว่าต้องลงทุนต่อเนื่องเลยจนถึงอายุ ห้าสิบห้า ปี แล้วก็ลงทุนมาไม่น้อยกว่า ห้า ปีด้วย
ครับ
แต่ว่าก็สามารถที่จะหยุดการซื้อได้นะ แต่ว่าติดต่อกันไม่เกิน หนึ่ง ปีคือ
ก็คือเว้นไปได้แค่ปีเดียว
Okay.
จะซื้อปีเว้นปีอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ
อืม
ข้อดีของ RMF นะครับ ก็คือมีการลงทุนเนี่ยให้เลือกหลากหลายเลย
ครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ ตราสารหนี้นะครับ
อืม
ทองคำหรือว่าอสังหาริมทรัพย์
ครับ
แล้ว RMF เนี่ยเราก็สามารถที่จะสับเปลี่ยนไปมาระหว่างกอง RMF ด้วยกันได้ ให้เหมาะกับสภาวะการลงทุน หรือว่าเหมาะกับเราเอง คือยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอายุมากขึ้น
ครับ
เราก็จะรับความเสี่ยงได้น้อยลง
ครับ
เราก็อาจจะโยกจาก RMF หุ้นนะครับที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ย
ครับ
ไป RMF ตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงต่ำกว่าเป็นต้น
อืม แล้วเรื่องของจำนวนการลดหย่อนภาษีนี่ได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
Okay.
Thai ESG คืออยู่ที่สูงสุด สามแสน
ของ RMF เนี่ยได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะสูงสุดเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น ห้าแสน
และมีดอกจันอีก
ก็คือเมื่อรวมกับเงินลงทุนเพื่อการเกษียณอื่นๆเนี่ยจะไม่เกิน ห้าแสน เช่น ถ้าเรามีประกันบำนาญนะซื้อไว้ หนึ่งแสน บาทอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ห้าแสน เนี่ยตรงนี้นะครับก็จะหักไปก่อน หนึ่งแสน ประกันบำนาญ แล้วก็เหลือ สี่แสน สำหรับ RMF ครับ
โอเค เข้าใจแล้ว อันนี้ต่อเมื่อถ้าลง RMF แบบเต็มๆสมมุติว่ามีงบ
ครับ
การลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีเนี่ยจำกัดอยู่ที่สมมติปีละ ห้าแสนเนี่ยฮะ
ครับ
ใช่ควรจะเลือกอันไหนก่อนดีโค้ชมีคำแนะนำยังไงฮะ
ถ้าอายุน้อยสมมติว่าอายุสักประมาณ
ครับ
สามสิบ นะครับ
อืม
ก็แนะนำให้เลือก Thai ESG ก่อน เพราะว่าไม่ต้องลงทุนนานนะครับ ลงทุนแค่ ห้า ปีก็ขายคืนได้แล้ว แต่ว่าถ้าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะอยากลงทุนยาวนะครับ
ครับ
อยากเตรียมเงินเพื่อวัยเกษียณด้วย
อืม
อ่าแล้วก็พร้อมกับลดหย่อนภาษีด้วยนะครับ ก็อาจจะลงทุน RMF เพิ่มเติมได้
แล้วมันจะมีไหมฮะกรณีที่อยากก็อย่างที่โค้ชบอกถ้าแบบเอ้ยอยากที่จะวางแผนเพื่อเกษียณจริงๆ
ครับ ครับ
ผมลง RMF เต็มๆไปเลย
คนที่ต้องการวางแผนเกษียณเลยเต็มๆนะครับ หรือว่าคนที่ใกล้เกษียณแล้ว
ครับ
อ่าก็แนะนำให้ลง RMF ก่อนอาจจะดีกว่านะครับ เพราะว่าใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดเลยเต็มๆก็คือ
อืม
ห้าแสน
ครับ
นะครับ แล้วก็ใช้เวลาถือครองอีกไม่นานแล้ว แต่ว่าถ้ายังมีงบเหลือ
ครับ
ก็สามารถที่จะลดหย่อนเพิ่มเติมด้วย Thai ESG ได้
สุดท้ายครับโค้ชอยากให้ได้ฝากถึงทุกๆคนครับที่รับชมอยู่ตอนนี้
ครับอย่าลืมว่าทั้งสองกองทุนนะครับมีข้อดีแตกต่างกัน อย่าดูแค่เรื่องการลดหย่อนภาษี แต่ให้ดูว่าตอบโจทย์ชีวิตเราหรือเปล่านะครับ ก็ให้การวางแผนภาษีเนี่ยทำไปพร้อมกับการวางแผนอนาคตไปในตัวครับ
ขอบคุณโค้ชก้องครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมเอาล่ะใครที่ยังไม่กด subscribe ฝากกดไว้ด้วยนะฮะแล้วก็กดติดตามทุกช่องทางเลยทั้ง KrungsriSimple Facebook แล้วก็ YouTube เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับวันนี้แบมกับโค้ชก้องไปก่อนครับสวัสดีครับ ใครที่ไม่กดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะฮะรวมถึง KrungsriSimple ทั้ง Facebook และ YouTube นะ กดเลย